มาอยู่หน้าหมู่บ้านแม่สอดนี้หลายปีจนนางคลอดลูก รับชมต่อไปครับ
เจ้าคำแก้ว แสน คม ตก ในคุม นรก ฉันต้องเลี้ยงดู สายเลือดไม่ออก ปาก ฉันสองเอาสา หาเลี้ยงลูก เสียตัวเป็นเยี่ยวให้รอดปากเหี่ยว ปากกา
ท่านผู้ชมครับ คำอินไล่ตีคำล่า แม่คำแก้วห้าม คำอินไม่ฟังครับ
มึงหยุดเลยนะ สกัดตบกูเหรอตบกูเหรอ
แม่ห้ามมันบ้างสิแม่ตบแม่ตีมันบ้าง
นี่มึงอะไรกันไอ้คำเอ๊ะ มึงหยุดซะเลยนะ มึงไล่ตีน้องมาได้ยังไงฮะ
ด่าหมา
เป็นยังไงบ้างลูก เจ็บไหมลูก
เจ็บเบาะเลย
โอ้ยอีหนู อีหนูเจ็บมากอะลูกอีหนูอีหนูอีหนูแม่อีหนูล่วงลูก หนู
หนูไม่ยอมเลยแม่นะพี่ไอ้อินน่ะเสร็จมันจะใช้หนูทำงานบ้าน
มันทำไม พอหนูไม่ทำมันจะไล่ด่าไล่ตีหนูมาแบบนี้อย่างนั้นเหรอลูกจัดการได้ไหมแม่ได้ลูกได้เดี๋ยวพี่จัดการให้นะคำล่า
บางทีก็รำคาญเสียงตัวเอง
แม่ฟังเหตุผลฉันก่อน
เสียงดัง
ไอ้คำอิน
แม่
นี่มึงอะไร
หมา
ทำไม มึงถึงไล่ตีน้องมาถึงขนาดนี้
ใหญ่เนาะ
มึงไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขาหรือไง เขาจะติฉินนินทาเอาได้ กินข้าวหม้อเดียว กัดกันเกี้ยวเหมือนหมูเหมือนหมา
แม่ ฉันอายเขา
แม่ว่าใครวะ
อายเพราะมีน้องอย่างคำล่านี่แหละแม่ วันๆมันไม่เคยช่วยงานการอะไร งานบ้านงานเรือนมันก็ไม่ทำ จานก็ไม่ล้าง ผ้าก็ไม่ซัก มีแต่ผมคำอินคนนี้ต้องทำ ถ้าผมไม่ทำแม่ก็ทำให้มัน แม่ถ้าแม่ตายไปผมไม่อยู่แล้วคำล่ามจะอยู่ยังไง
มันแช่งให้แม่ตาย
เดี๋ยวแม่จัดการมันเองลูก
ฉันเหนื่อยแม่จะทำงานนอกบ้านเนี่ยฉันหาเงินอะไรฉันก็เหนื่อยแล้วกลับมาบ้านต้องมาทำงานแทนมันอีกเหรอแม่
อ้อ อย่างนั้นน่ะเหรอไอ้คำอิน มึงอ้างเหตุอ้างผลของมึง มึงทำงาน มึงเหนื่อย แล้วทีกูล่ะ
ไหน
กูหากินเลี้ยงมึงมาตั้งแต่เล็กจนโต กูทุกข์กูยาก กูไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยสักคำนึง อ้อ พอหากินได้เข้าหน่อย เกียงน้องเกียงแม่ มึงลำบากมากนักหรือไงไอ้คำอิน ถ้าเกิดว่ามึงลำบากมากนะ มึงไม่ต้องทำไอ้งานในบ้านเนี่ยกูกลับมาจากงานนอกบ้านเดี๋ยวงานในบ้านกูจะทำเอง
พอสักทีเถอะแม่
ฉันไม่ได้หมายความแบบนั้น
ฉันฟังมานานแล้ว ฉันก็เบื่อมากแล้วด้วย ฉันเห็นแม่ด่าแม่ตีมันทุกวันแม่จะจับเข้าหัวเลย แม่ พูดตรงๆนะแม่นะ ฉันโตเป็นสาวขนาดนี้แล้วอย่าให้คำอินมันไล่ด่าไล่ตีแบบนี้ทุกวันฉันอายชาวบ้านชาวช่องเขา ฉันจะไม่ทนอีกต่อไปนะแม่ วันนี้ฉันจะขอยื่นคำขาดจากแม่ แม่ฟังฉันดีๆนะ ถ้าเกิดว่าบ้านหลังนี้ มีอีคำอิน ต้องไม่มีหนูคำล่า แต่ถ้าบ้านหลังนี้ มีอีคำล่าต้องไม่มีแม่เลือก
คำว่าพูดอะไรของมึง แม่อย่าไปฟังมันนะแม่
เห็นไหมไอ้คำอิน พอเกิดเรื่องขึ้นมา คนที่ลำบากหัวใจก็คือกู มึงนี่มันสร้างแต่เรื่อง มึงสันดานเหมือนพ่อมึง หน้ามึงก็เหมือนพ่อมึง เห็นแก่ตัว เอาแต่ได้ ไอ้คำอิน มึงได้ยินแล้วใช่ไหม คำล่ามันบอก ถ้าเกิดว่ามีมึงในบ้านหลังนี้ คำล่ามันจะไปเอง ถ้าเกิดว่าคำล่ามันออกนอกบ้านไป แล้วได้รับอันตราย คำล่ามันเป็นอะไรขึ้นมา แล้วกูจะอยู่ได้ยังไง
ฉันล่ะแม่ฉันจะอยู่ที่ไหน
สำหรับลูกเร็วๆชั่วๆอย่างมึง ถ้ามึงออกนอกบ้านไป มึงจะไปตายหาตายโหงที่ไหน น้ำตาสักหยดกูก็จะไม่มีให้กับมึง ไอ้คำอิน ในเมื่อมึงเป็นตัวปัญหา มึงก็อย่าอยู่บ้านหลังนี้เลย มึงออกจากบ้านไปซะ
แม่
มึงไปหางานทำที่ไหนได้ก็เรื่องของมึง แต่กูตาหน้าไว้เลย ลูกเร็วๆชั่วๆอย่างมึงเนี่ย มึงจะไปทำมาหากินอะไร ก็นอกจากไปเป็นเสือเป็นโจรปล้นฆ่าชาวบ้านเขา กูจะบอกให้มึงรู้นะ จุดจบของผู้ร้าย ไม่ตายก็ติดคุก ไอ้คำอิน มึงอยู่บ้านหลังนี้ไม่ได้ มึงก็ออกจากบ้านกูไป ออกจากบ้านกูไป
คำแก้ว ไล่คำอินออกจากบ้าน เลือกลูกสาวคำล่าครับ แล้วคำอินจะทำเช่นไรเชิญครับ รับชมสายันลูกอ่างทองครับ
ค่ำคืนนี้ ขอ ใส่นอน สักคืน
ปรบมือเป็นกำลังใจดังๆสักครั้งหนึ่งครับ
พอพรุ่งนี้ตื่นลูกก็จะลาแม่ไป ลูกคนบอดมินพลา ถิ่น มา ไกล ขอพึ่งชายตาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ลิกา ค่ำคืนนี้ ลูกไร ที่สุด หัวนอน ขอเพียงพักผ่อน สักคืนเธอนา แก้วตา เพียงหน้า ใส่คาง สังสารลูกก็ จะลา สงสาร สา ริกา ที่มา รวมกัน รำวอน น่าสมเพชโอ้ นาเวทนา เจ้าสา ริกา เวลามีไร รัง นอน มิได้ นอนเตียงขอชายคาเคียง บางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้า แนบอ่อนๆลูกก็จะจร จำลา ต้องขอ ที่เลือบอยบิน ด้วยใจ อาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไป ก่อน เธอสา ลิกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทั้งคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน แม่ ลูกคำอินไปอยู่ที่ไหน
อันนี้จาน่าสงสารเจ้าคำอินครับ
คำอินไปอยู่กับใคร
ประดุจเหมือนว่าคุณแม่รักลำเอียง ขับไล่ลูกชายออกจากบ้าน เพราะว่ารักลูกสาวมากกว่าชะตาชีวิตของเขา จะเป็นอย่างไรท่านผู้ชมติดตามรับชมบทบาทการแสดงด้านหน้าเวทีจากพระเอกดาราฝีมือดีครับ สายเลือดคนสุดท้อง ของคุณพ่อสมยศลูกอ่างทองครับ บทบาทการแสดงจากพระเอกขวัญใจชาวบ้านสายัน ลูกอ่างทองครับ
น่าสมเพช โอ้ยนาเวทนา ดูสา ริกา เวลานี้ไร ครั้ง นอน มิได้ นอนเตียงขอชายคาเคียง มางอนพอพรุ่งนี้เช้า แดดอ่อนๆลูกก็ จะจร จำลา ต้องโห กิน โบยบิน ด้วยใจ อาวรณ์ ขาดที่พักผ่อน ไปก่อนเธอสาริกา เพราะขาดที่ไม้ ขาดร่มไม้ ขาดชายคา ขาดทาง คนจะเมตตา ให้สา ริกา นอ
สุดแสนจะน่าสงสารเจ้านกขมิ้น
น
สวัสดีครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านสำหรับกำลังใจด้วยนะฮะ
เหมือนนกขมิ้นเหลือง อ่อน คำนี้จะนอนที่ไหน ต้องโผ กิน บินไกล ไปตามสายลมบน ครั้นจะไปนอนกลางทุ่ง ก็ไม่มีมุ้ง มากลาง ครั้นจะไปนอน ข้างทางก็หนาวน้ำค้าง ที่หล่น ครั้นจะไปนอน โรงแรม ผมก็ไม่มี อารมณ์ ครั้นจะไปนอน กันในโบสถ์ ก็กลัวลุงพ่อ ท่านจะบ่น จะมี บ้างไหม บ้านใคร ว่าง ที่ผม ปีค้าง สักคน
อันนี้จะน่าสงสาร ชะตาชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรครับท่านผู้ชมติดตามรับชม ชะตาชีวิตของเจ้าคำ